สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญาดาบายแม่บ้านฝรั่งเศสนะคะวันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีการทําผัดไทยนะคะทายังไงให้คนฝรั่งเศสติดใจนะคะนี่รสชาติขายดิบขายดีมากๆเลยค่ะจนต้องเปลี่ยนไซส์กระทะเป็นไซส์ใหญ่กันเลยนะคะ<ป>มาเริ่มกันเลยค่ะกระทะนี้ผัดได้ทีละสิบกล่องขึ้นไปเลยนะคะเพื่อนใหญ่มากจริงๆเริ่มจากน้ํามันพืชนะคะหนึ่งถ้วยตวงค่ะ ตามด้วยหัวหอมแดงซอยค่ะเจียวให้หัวหอมหอมขึ้นมาเลยนะคะตามด้วยซอสผัดไทยนะคะส่วนผสมของซอสผัดไทยนะคะเราจะแปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์นะคะเพื่อนไปดูกันตรงนั้นนะคะจากนั้นก็ปล่อยให้เดือดนะคะตามด้วยกุ้งสดๆค่ะก็ เราใส่กล่องละ6ตัวนะคะคูณไป10กล่องก็เป็น60ตัวนะคะเพื่อนในกระทะนี้นะคะเมื่อกุ้งสุกประมาณ80%เปอร์เซ็นต์เราจะตักขึ้นเลยค่ะเพราะว่าคนฝรั่งเศสเขาจะไปอุ่นก่อนทานนะคะเพื่อนเราไม่จำเป็นต้องเอ่อทำให้กุ้งสุก1 0 0เเซนตนะคะเพราะว่าเดี๋ยวกุ้งจะแข็งกระด้างเกินไปนะคะจะไม่อร่อยคนฝรั่งเศสเขาจะชอบทานอะไรที่แบบว่า ลิ้นสัมผัสเขาจะไม่แข็งกระด้างเขาจะชอบมากๆเลยนะคะเพื่อนตามด้วยเส้นเล็กนะคะเส้นเล็กอ,อ,อันนี้เราจะใช้เป็นเส้นขนาดใหญ่เป็นเส้นจันแบบแห้งนะคะเพื่อนขนาด400กรัม2ห่อนะคะก่อนที่เจะนำมาผัดนี้เราก็ต้องแช่น้ำร้อนให้นิ่มก่อนนะคะแล้วก็นำเสด็ดน้ำแล้วก็ใส่ถุงนำมาที่ร้านเอาไว้ผัดอย่างที่เราทำให้ดูเลยนะคะเพื่อน ระหว่างที่รอเส้นเข้ากับน้ำซอสนะคะเพื่อนเราก็เปิดไฟกลางทิ้งไว้นะคะจนกว่าเส้นและน้ำซอสเขาจะเข้ากันดีนุ่มเลยนะคะเส้นนุ่มเราก็จะขายของไปเรื่อยๆนะคะผัดไปขายไปะคะ่ะเพื่อน เมื่อเส้นสุกนิ่มเข้ากับซอสดีแล้วเราก็จะใส่ไข่นะคะใส่แล้วไข่เราจะใส่10ฟองนะคะเพื่อนเพราะว่ากระทะน,นี้10กล่องนะคะกล่องละ1ฟองเลยค่ะใส่ไปให้แบบคุ้มค่าคุ้มราคานะคะคุณทานเขาก็ลูกค้าเขาทานเขาจะได้รู้สึกคุ้มค่าคุ้มราคาค่ร,รเเาาเาาะ,ะเอลาซอสไตเมนเซอส Là j'ai fini, là je vais me mettre dans la boîte. Oui, ça c'est bon, je me donne. Ouais, ouais, ça va Normalement, le de c'est la C'est bon C'est bon, bon, bon. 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 Voilà. Elle mon bien, il oui, faut madame. Bonjour. Oui, bonjour.

c'était bon. Non, Ah, je suis euh, content. Voilà. Eh <laughs> oui, eh oui. Ça marche. Ça marche Oui. à tout à l'heure, madame. Oui. ตอนนี้เราก็มาตักผัดไทยส่วนที่เหลือใส่กล่องกันนะคะเส้นถั่วงอกค่ะใช้เป็นถั่วงอกสดนะคะตามด้วยกุ้งค่ะเราจะไม่ผัดแห้งเกินไปนะคะเพื่อนตอนหลังจาก ใส่ไข่แล้วนะคะผัดแค่พอสุกประมาณ90%พอค่ะจากนั้นก็เทน้ำซอสส่วนที่เหลือลงไปนะคะตามด้วยต้นหอมค่ะตกท้ายด้วยถั่วลิสงบดนะคะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็ปิดฝาแพ็คเลยนะคะ ขั้นตอนนี้อาจจะวางไว้ให้เย็นนิดหนึ่งนะคะแล้วค่อยปิดค่ะก็จะมีลูกค้ามาซื้อเรื่อยๆนะคะเพื่อนขายหมดเก็บร้านกลับบ้านแล้วค่ะตอนนี้ก็รอแฟนเก็บของนะคะขึ้นรถเรื่อยๆค่ะลูกชายก็ขึ้นรถนั่งรอเรียบร้อยแล้วนะครับ ตื่นตีสีครึ่งเหนื่อยเลยตอนนี้ก็นั่งเก็บของอนั่งรอแฟนเก็บของนะคะเพื่อนแล้วก็คลิปนี้เราก็จะลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกําลังใจให้แม่บ้านฝรั่งเศสด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคะ่ะสวัสดีคะ่ะ